สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ชัดด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางโชว์รูมฟอร์ด ไอ เอ็ม เอ สาขาการาประพฤกษ์ของเราค่ะ มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ชัดค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ซื้อรถกับทางพี่เกม
อ่าซื้อรถกับน้องรู้สึกว่าจะ ได้รับความสะดวกสบายครับแล้วก็แบบว่าข้อมูลนี่แน่นมากเลยครับแล้วน้องให้บริการที่แบบดีมากครับประทับใจครับผม
อ๋อ อ๋อ แล้วไฟแนนซ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ไฟแนนซ์เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับคือว่ารู้สึกว่าจะยื่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ก็ผ่านเลยครับผมื
อ มเอ่อแล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวรถเอ่อบอกเลยว่าตัวนี้ถูกใจมากครับผมแล้วก็น้องเขาก็ที่ที่นี่มีแต่งให้ด้วยนะฮะ
อ๋อ มีแต่งให้ด้วย
ใช่ครับตามตามใจลูกค้าเลยครับผม
อืมแล้วบรรยากาศภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อที่นี่ กว้างขวางนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยแล้วก็มี take care ลูกค้าดีมากนี่ตอนเช้ามีทั้งน้ำทั้งกาแฟแล้วก็มีข้าวด้วย <laughs> ครับ
อ๋อ นี่คืออีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด
ครับ
ไอ เอ็ม เอ สาขาการประพฤกษ์ค่ะ ขอบคุณพี่ชัดด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ